นี่พวกแกเราเดินหางานกันมาทั้งวันแล้วนะ
วายพวกแกดูนั่นสิ
ไหนไหนโรงงานเปิดใหม่รับสมัครพนักงานเงินเดือนสามหมื่นบาทโบนัสร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะพวกเรา
มาไปสมัครกันเถอะ
ที่โรงงานเราจะได้อยู่ดีกินดีบริโภคสินค้าก็ฟรี ชีวิตเราคงแสนสุขี
อยากไปเป็นสาวโรงงาน ความฝันมันเจิดเชิดชาย อนาคตฉันสวยสดใส เพราะฉันอยากไป อยากไปเป็นสาวโรงงาน
อุ๊ยมาทำงานวันแรกกันเหรอจ๊ะพวกเจ๊อะเป็นเจ้าของโรงงานที่นี่เองนู่นเห็นสองคนนั้นไหมเออพนักงานเก่าอย่าลืมสอนงานน้องด้วยล่ะ
โรงงานเราอะนะมีแต่คนอยากมาทำเพราะว่าอะไรหรอเงินก็ดีโบนัสก็ดีทำงานชิวๆเนาะไม่กดดันหรอกจ้าอืม
แล้วพวกเจ๊ไปก่อนนะจ๊ะ
บาย
นี่พวกแก แกว่าอีเจ๊สองคนเมื่อกี้มันแปลกๆไหม
แต่ก็ช่างเถอะอย่าไปสนใจเลยทำงานกันต่อเถอะ ปาพวกแกเรากลับบ้านกันเถอะได้เวลาเลิกงานตามกฎหมาย
นี่ จะไปไหนกันนะ
ก็กลับบ้านไงคะได้เวลาเลิกงานแล้ว
ไม่ได้จ้า เห็นไหมเนี่ยงานกองเต็มโต๊ะเลยยังไม่เสร็จเลยจะกลับได้ยังไง นี่ข้างหลังทำไมไม่บอกน้องว่าถ้างานไม่เสร็จจะกลับไม่ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
เป็นไรอะ
ฉันโดนกรรไกรบาดมือ
ว้ายตายแล้วเดี๋ยวฉันไปบอกเจ๊ให้
สีกองใหม่เลยนะคะคุณพี่
เจ๊คะ
อะไร
ตกใจหมด
มีเรื่องแล้วค่ะรีบตามมาเร็วๆ
โอ้ย โอ้ยมีแต่ปัญหานะคุณพี่
เออเรื่องอะไร
โอ้ย โอ้ยอะไรกันนะกันหนาจริงไหนเป็นอะไร
นี่ค่ะเจ๊โดนกรรไกรบาด
โอ้ยแผลแค่นี่ไกลหัวใจตั้งเยอะไม่ตายหรอกนะ
เอาเอาพลาสเตอร์ไปทำแผลให้มันเรียบร้อยอย่าลืมเนี่ยงานที่เหลือกองกันเยอะแยะแหละทำให้เสร็จด้วยเสียเวลาทำด้วย
ต้องทำอยู่ก็หนูพี่
เขียนติดฟ้า ว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ
ฮัลโหลแม่แม่อยู่ไหน พ่อเข้าโรงพยาบาลนะ อาการสาหัสมากเลยอยู่ห้องไอซียูแม่กลับมาได้ไหม
โอเคจ้ะลูก เดี๋ยวแม่จะรีบลางานแล้วรีบตามไปนะ
วันนี้ฉันเรียงออกใหม่คุณพี่
เจ๊คะพอดีว่าจะมาขอลางานนะคะ
ลาไปไหน
พอดีสามีเข้าโรงพยาบาลค่ะ
ไม่ได้
ทำไมอะคะ
เพราะลาเดียวที่ลาได้
คือลาออก
หมดแรง อ่อนล้า นี่แหละนะ คนจน สู้และดิ้นรนบางครั้งก็โดน
พวกแกเงินเดือนฉันออกแล้ว ได้แค่หมื่นห้าเอง แล้วโบนัสฉันได้แค่สี่สิบบาท
ฉันด้วย
ฉันว่ามันเกินไปละ แถมยังโกหกเรื่องเงินเดือนโบนัสอีก
ขนาดหน่วยพยาบาลก็ยังไม่มีเลย เนี่ย ขนาดนิ้วฉันจะขาดอยู่แล้ว มันยังให้ฉันติดแค่พลาสเตอร์เลย
ขนาดสามีฉันเข้าโรงพยาบาลอาการหนักยังไม่ให้ลาเลย แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ฉันว่าฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหนำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน
สวัสดีค่ะ ดิฉันถาปณีนะคะ ขณะนี้นะคะ ดิฉันยืนอยู่หน้าโรงงานเย็บผ้าใจดีค่ะ เหตุการณ์ในขณะนี้นะคะ เกิดเหตุสาวโรงงานนะคะจำนวนหนึ่งนะคะ เรียกร้องความเป็นธรรมให้แก่ตัวเอง เนื่องจากโรงงานเย็บผ้าใจดีนะคะ สร้างความไม่เป็นธรรมให้แก่พนักงานค่ะ อย่างเช่น การกดขี่ข่มเหง ดูแลพนักงานไม่ดีพอค่ะ ขณะนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังควบคุมผู้ต้องหาค่ะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
ครับก็ผมร้อยตำรวจเอกกิติพงศ์นะครับ ตอนนี้สามารถจับผู้ต้องหาทั้งสองรายได้แล้วนะครับ และก็ผมหวังว่า เหตุการณ์การเอาเปรียบชนชั้นแรงงานจะไม่เกิดขึ้นอีกในอนาคตนะครับ